สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกหนึ่งวิดีโอนะครับ ในวิดีโอนี้ผมจะนำเสนอวิธีการวิเคราะห์กราฟ โดยใช้เครื่องมือชุด indicator นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย RSI Stochastic MACD Bollinger Band และ Moving Average นะครับ ในการเข้ามาช่วยวิเคราะห์กราฟนะครับ ทีนี้เราจะติดตั้งอย่างไรสำหรับเพื่อนๆที่ใช้คอมพิวเตอร์นะครับ และก็มือถือนะครับ สามารถใช้ชุด indicator นี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่สำหรับในวิดีโอนี้ผมจะแนะนำวิธีการติดตั้งจากคอมพิวเตอร์ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้งานบนมือถือให้รอนิดนึงนะครับอันดับแรกนะครับมาดูกันที่คอมพิวเตอร์ก่อนนะครับเมื่อเพื่อนๆเปิด mt4 มานะครับสำหรับกราฟเดิมเพื่อนๆหากมีชุด indicator ที่เพื่อนๆเซตสำหรับการวิเคราะห์กราฟของเพื่อนๆอยู่แล้วนะครับแนะนำให้เพื่อนๆทำการเซฟค่า indicator นี้ไว้ก่อน โดยการคลิกขวานะครับเลือก Template แล้วก็ Save Template นะครับตั้งชื่อนะครับตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนการตั้งค่าใดๆก็ตาม เราจะเลือกใช้ชุด indicator นี้ของเรากลับมาใช้ได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็สามารถกด save ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการทำตามวิดีโอนี้ แนะนำให้ทำการลบ indicator ที่อยู่บนกราฟทั้งหมดก่อนนะครับเพื่อเป็นไปในทิศทางเดียวกัน และเริ่มต้นในแบบเดียวกันนะครับให้คลิกขวาที่กราฟนะครับแล้วก็เลือก Indicator List นะครับแล้วก็ทำการเลือก Indicator ที่ต้องการลบ ซึ่งก็เราจะลบทั้งหมดนะครับโดยการเลือกที่ Indicator แล้วกด Delete นะครับเลือก Indicator และกด delete ไปเรื่อยๆนะครับจนหมดทุกอันนะครับแล้วก็กด close ได้เลย เราจะเหลือกราฟเปล่าๆแบบนี้นะครับหลังจากนี้เราจะเริ่มทำการติดตั้งกันนะครับให้เพื่อนๆมองหาที่ Navigator นะครับถ้า Navigator ของเพื่อนๆไม่ปรากฏ สมมุติว่าไม่ปรากฏแบบนี้นะครับให้คลิกที่ตรงนี้นะครับไอคอนนี้ นะครับก็จะปรากฏแถบของ Navigator ออกมานะครับเพื่อนๆให้เลื่อนมาตรงตำแหน่งของ Indicator นะครับปกติอาจจะอยู่ในลักษณะนี้ให้คลิกตรง Indicator แบบนี้นะครับและมองหาคำว่า RSI เราจะติดตั้ง RSI กันก่อนนะครับเมื่อเราเจอ RSI คลิกที่ RSI ค้างและลากครับปล่อยแล้ววางนะครับในส่วนของ Color นะครับให้เพื่อนๆตั้งสีตามใจชอบตัวอย่างนี้ผมจะตั้งเป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับแล้วก็ ขนาดของเส้นผมจะตั้งไว้ที่ตำแหน่ง2นะครับเพื่อให้มองเห็นชัดเจนขึ้นส่วนของ Input นะครับตั้งไว้ตามนี้นะครับไม่ต้องปรับแก้ไขอะไรแล้วก็กดโอเคได้เลยนะครับเราจะได้ชุด RSI ขึ้นมา 1 ชุดนะครับตรงนี้ผมจะขอปิดหน้าต่างนี้ไปก่อนเพื่อให้กราฟใหญ่ขึ้นนะครับเมื่อต้องการเอากลับคืนมาอีกครั้งให้คลิกที่ตรงส่วนนี้นะครับ Terminal นะครับเห็นไหมครับแล้วถ้าต้องการปิดอีกครั้งหนึ่ง ก็กด นะครับตรงนี้ผมจะเอาออกไปก่อนนะครับ เพื่อให้แสดงสัดส่วนของกราฟที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เมื่อเราได้ RSI มาแล้ว 1 ขั้นตอนต่อไปเราจะติดตั้ง Stochastic นะครับ ส่วนสำหรับการติดตั้งชุด Stochastic หรือ Indicator ต่อไป แนะนำให้เพื่อนๆมาเอาจากตรงนี้นะครับ ตรงส่วนเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ แล้วเข้ามาในส่วนของ Oscillator นะครับ แล้วก็มาในส่วนของ Stochastic Oscillator ตรงนี้นะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างตั้งค่าตามนี้นะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ Parameter นะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Parameter ให้เพื่อนๆป้อนค่าตามนี้นะครับ และเข้ามาที่ Color นะครับ ปรับแก้ไขการตั้งค่าสี เพื่อนๆสามารถแก้สีตามที่เพื่อนๆต้องการได้นะครับ แต่ในกรณีตัวอย่างผมจะใช้สีนี้เลยนะครับ แล้วก็ลักษณะเส้นแบบนี้นะครับ เมื่อได้ค่าที่ต้องการแล้วให้เพื่อนๆกดโอเค นะครับ ก็จะปรากฏเส้น Stochastic ให้เพื่อนๆเห็นนะครับ เราได้ indicator 2ตัวแล้วตอนนี้นะครับ ต่อไปที่เราจะทำการติดตั้งก็คือ MACD นะครับ หรือ MACD นั่นเองนะครับ indicator ต่อไปก็คือ MACD นะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาในส่วนนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาเลือกที่ MACD นะครับ การตั้งค่าพารามิเตอร์นะครับ ให้เป็นไปตามนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ใช้ค่านี้ให้ตั้งตามนี้นะครับสำหรับค่าแนะนำส่วน color นะครับ สีตรงนี้นะครับ เราก็สามารถปรับตามใจของเราได้เช่นเดียวกัน เพื่อนๆสามารถปรับสี แล้วก็ลักษณะเส้นได้ตามบุคลิกที่เพื่อนๆชอบนะครับ เมื่อได้สีและเส้นที่เราชอบแล้วให้กดโอเคได้เลยครับนะครับ เราก็จะได้ MACD ครับเพิ่มเติมขึ้นมานะครับสำหรับ MACD นั่นเองนะครับ สำหรับ indicator ต่อไปก็คือ Bollinger Band นะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาในส่วนนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาในส่วนของ Trend แล้วก็มาเลือก Bollinger Band ตรงนี้นะครับ ค่าเป็นค่ามาตรฐานตามนี้นะครับ สำหรับสีนะครับ เพื่อนๆสามารถแก้สีตามใจชอบของเพื่อนๆได้เช่นเดียวกัน หรือกลับมาแก้ในภายหลังได้เช่นเดียวกันกับ indicator ทุกตัวนะครับเสร็จแล้วก็กดโอเคครับนะฮะเราจะเห็น Bollinger Band นะครับ3เส้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็น Moving Average นะครับ Moving Average เรามาเอาที่เดิมเลยครับตรงนี้นะครับ แล้วก็มาในส่วนของ Trend นะครับ แล้วก็เรื่อง Moving Average ตรงนี้นะครับ Moving Average นะฮะ ส่วนการปรับสีและการตั้งค่าต่างๆสำหรับในส่วนของพารามิเตอร์ตรงนี้แนะนำเป็น 5 แล้วก็ตรงนี้ให้ตั้งตามนี้เลยนะครับ แล้วก็สีเนี่ยปรับตามใจชอบนะครับ กรณีตัวอย่างผมจะใช้เป็นสีขาวก่อน แล้วก็รูปแบบของเส้นนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนการตั้งค่าได้ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วให้เพื่อนๆกดโอเคได้เลย นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เส้น moving average นะครับ เราได้เส้น moving average 5 วัน 1 เส้น เส้นสีขาวนี้นะครับ1เส้นแล้วต่อไปเราจะเพิ่มเส้น moving average 21 วัน 1 เส้นนะครับ เหมือนเดิมเลยครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาในส่วนของ trend นะครับ แล้วก็ไปเลือกในส่วนของ moving average นะครับ ตรงนี้เราตั้งไว้ 21 นะครับ ค่าเดิมนะครับ exponential แล้วก็ close นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีนะ ให้เพื่อนๆเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสไตล์เส้นนะครับ เสร็จแล้วกดโอเคได้เลยครับ เราจะได้เส้น moving average 21 วันอีกเส้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเส้นสีฟ้านะครับ เสร็จแล้วเมื่อต้องการที่จะเปลี่ยนสีเส้นใด ๆ ก็แล้วแต่นะครับ ให้เพื่อนๆคลิกไปที่เส้นนั้นๆ ก็จะสามารถย้อนกลับมาเปลี่ยนลักษณะของเส้นหรือการตั้งค่าทั้งหมดได้นะครับ เพื่อนๆต้องการจะเปลี่ยน Bollinger Band นะครับ ก็เลื่อน cursor มาที่ Bollinger Band นะครับ ดับเบิลคลิกแล้วก็เปลี่ยนการตั้งค่าของ Bollinger Band เช่นเดียวกัน RSI เพื่อนๆก็ดับเบิลคลิกก็จะเข้ามาสู่ในหมวดของการเปลี่ยนแปลงของ RSI นะครับ Stochastic นะครับเห็นไหมครับเราก็จะเปลี่ยนได้ ส่วน MACD นะครับ เปลี่ยนได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าต้องการเปลี่ยนการตั้งค่าใดให้เพื่อนๆคลิกไปที่ indicator ตัวนั้นๆนะครับ ตอนนี้เราได้ครบแล้วนะครับ ทั้ง RSI Stochastic นะครับ MACD นะครับ แล้วก็ Bollinger Band Moving Average นะครับ เส้น 5 วันสีขาวนะครับ แล้วก็เส้นสีฟ้า Moving Average 21 วันนะครับ ทีนี้เรามาดูสำหรับบนมือถือกันบ้างนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้มือถือต้องการชุด indicator แบบนี้เราจะทำอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่ยังมี indicator ตัวอื่นอยู่นะครับ ให้ทำการเคลียร์ indicator ตัวอื่นออกไปก่อนนะครับ เห็นเป็นหน้าต่างเดียวกันนะครับ ให้มาในหมวดของกราฟนะครับ ส่วนนี้ก่อนนะครับเมื่อเพื่อนๆเข้ามาในส่วนนี้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกตรงส่วนนี้สัญลักษณ์นี้นะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วให้ทำการคลิกที่ถังขยะนะครับ แล้วเลือกทุกตัวเลยครับ เอาออกนะครับ แล้วกดถังขยะครับเห็นไหมครับ เพื่อนๆจะได้กราฟเปล่าๆขึ้นมานะครับ เมื่อได้กราฟเปล่าแบบนี้แล้วให้เพื่อนๆคลิกที่เครื่องหมายนี้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อเข้าสู่การตั้งค่าหรือดึง indicator เข้ามาสู่กราฟใหม่อีกครั้ง อย่างแรกที่เราต้องการนะครับก็คือ RSI เราไปหา RSI นะครับ ตัวนี้นะครับ Relative Strength Index ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป เมื่อเพื่อนๆตั้งค่านะครับ ขนาดของเส้นและสีนะครับของ RSI เรียบร้อยแล้ว ส่วน Level นะครับให้ตั้งไว้ตามนี้เลยครับ 30 70 นะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ เพื่อนๆจะได้เส้น RSI แบบนี้ขึ้นมา 1 เส้น ต่อไป indicator ที่เราต้องการติดตั้งก็คือ Stochastic นะครับ เข้าไปในหมวดเดิมนะครับ แล้วก็ไปคลิกที่กราฟหลักนะ เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เราจะไปหา Stochastic กันนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปหรือจิ้มเข้าไปเลยนะครับ การตั้งค่าให้เป็นไปตามนี้นะครับ 21 นะครับ 6 8 นะครับ ค่าตรงนี้ให้ตั้งเป็น close close นะครับ รูปแบบนะครับหลักนะครับ ให้ตั้งความหนาไว้ประมาณสัก 3 พิกเซลก็ได้นะครับ ตามนี้ตั้งสีตามใจชอบนะครับหรือจะตั้งแบบผมเลยก็ได้นะครับ ส่วนเลเวลตรงนี้นะครับ ให้เปลี่ยนการตั้งค่าโดยไปจิ้มที่รูปดินสอนะครับ ให้ตั้งเป็น 30 70 นะครับ รูปแบบพิกเซลตรงนี้เอาเป็นสัก 3 แล้วกันนะครับ ให้หนาขึ้น สีเลือกตามใจชอบนะครับ อาจจะเป็นสีนี้ก็ได้นะครับ โอเค เสร็จแล้วให้เพื่อนๆย้อนกลับไปโดยการจิ้มที่เครื่องหมายนี้นะครับ เมื่อเราได้ค่าที่ต้องการแล้วเราคลิกที่หรือเราจิ้มที่เสร็จสิ้นนะครับ เราก็จะได้เส้น Stochastic ขึ้นมาแล้วนะครับ Indicator ที่เพิ่มเติมขึ้นมา ต่อไปเราจะทำการติดตั้ง MACD หรือ MACD นะครับ เข้าไปในหมวดเดิมเลย คลิกเข้าไปครับ กดที่เครื่องหมายบวกสำหรับกราฟหลักนะครับ แล้วก็ไปที่ MACD นะครับ MACD นั่นเองนะครับ เราก็จะตั้งค่าไว้ตามนี้นะครับ ให้เพื่อนๆตั้งค่าไว้ตามนี้ เนื่องจากผมทำการตั้งค่าไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆตัวเลขไม่ตรงตามนี้ก็ให้แก้ไขตามนี้นะครับ ส่วนสีและขนาดของเส้นเพื่อนๆสามารถปรับตามใจชอบได้นะครับ เมื่อตั้งค่าได้ค่าที่เราต้องการแล้วให้กดเสร็จสิ้นนะครับ ตรงนี้ นะครับ เราก็จะได้เส้น MACD ปรากฏขึ้นมานะครับ ต่อไปเราติดตั้ง Bollinger Band กันครับ เข้าไปในหมวดของ Indicator นะครับ ไปที่เครื่องหมายบวกเหมือนเดิมนะครับ เราไปที่ Bollinger Band นะครับสำหรับ Bollinger Band ให้ใส่ค่าตามนี้เลยนะครับ ให้ใส่ค่าตามนี้เลย แก้ไขขนาดของเส้นและก็สีนะครับ ตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วกดเสร็จสิ้นครับ เราก็จะได้เส้น Bollinger Band band บน band กลาง band ล่าง เดี๋ยวผมจะปรับ time frame ให้เล็กลงสำหรับในมือถือเพื่อนๆมีมุมมองที่จำกัดนะครับ ไม่เหมือนในคอมพิวเตอร์ ดังนั้นผมจึงไม่แนะนำให้ใส่เส้น moving average นะครับ มันจะทำให้เพื่อนๆรกและลายตามากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นให้ใส่เฉพาะ Bollinger Band ก็พอนะครับ ต่อไปเมื่อเราทำการติดตั้ง indicator เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก PC และในมือถือของเพื่อนๆ ต่อไปเป็นวิธีแนะนำการใช้งาน indicator เหล่านี้เพื่อใช้ในการวิเคราะห์การเข้าออเดอร์ของเรานั่นเอง เรามาดูการวิเคราะห์การใช้งานนะครับว่าเราจะใช้งานยังไงกับ indicator เหล่านี้เพื่อเป็นประโยชน์ในการวิเคราะห์เพื่อหาจุดเข้าจุด TP หรือ stop loss นะครับของออเดอร์เรานะครับที่เราจะตัดสินใจเข้าออเดอร์นั่นเองนะครับ เมื่อเราได้ indicator เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆติดตั้งบนมือถือบนคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันว่าเราจะใช้หลักอะไรในการพิจารณาออกออเดอร์นะครับจาก indicator เหล่านี้นะครับ อย่างแรกเลยให้เพื่อนๆดูนะครับ MACD หรือ MACD นะครับตรงนี้นะครับ MACD หรือ MACD เนี่ยทำหน้าที่บอกปริมาณการซื้อขาย volume น้ำหนักอยู่ฝั่งไหนนะครับ buy หรือ sell ถ้าอยู่เหนือราคาศูนย์ขึ้นไปเนี่ยก็คือน้ำหนักการซื้อขายจะอยู่ฝั่ง buy นะครับ แต่ถ้าอยู่ต่ำกว่าเส้นศูนย์น้ำหนักการซื้อขายจะอยู่ฝั่ง sell นะครับ เราก็ควรจะเน้นเรื่อง sell แต่ถ้าขึ้นไปอยู่เหนือศูนย์นะครับนะเส้นศูนย์เนี่ยตรงนี้เราก็ควรจะเน้น order buy นะครับ แต่ MACD เนี่ยก็จะบอกปริมาณการซื้อขายด้วยนะครับ ถ้าเยอะนะครับปริมาณการซื้อขายก็จะหนาแน่นนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเล็กอย่างนี้นะครับอยู่ฝั่ง buy นะครับ ฝั่งซื้อแต่ว่าก็ไม่มากนักนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็น Stochastic นะครับ Stochastic เนี่ยก็จะเป็นเลเวลบอก 20 กับ 80 ที่มือถือของเพื่อนๆอาจจะเป็น 70 30 นะครับ ก็จะเป็นตัวบอก Overbought และ Oversold นะครับ Overbought ก็คือปริมาณซื้อที่มากเกินไป เมื่อเส้นราคากราฟหรือ Stochastic ขึ้นมาถึง 80 นะครับนะตรงนี้นะครับแต่ 80 หรือเลย 80 ขึ้นไป ก็ระวังแรงขายกลับคืนนะครับ ระวังที่กราฟจะตกลงมา ให้เราเริ่มพิจารณา sell นะครับ ไม่ควรถือออเดอร์ buy ต่อไปนะครับ เช่นเดียวกันเมื่อ Stochastic ตกต่ำกว่าเส้น 20 นะครับ ก็ให้ระวังแรงซื้อที่จะเพิ่มขึ้นนะครับ ให้เราเน้นฝั่ง buy นะครับ ถือออเดอร์ฝั่ง buy เป็นหลักนะครับ โดยจุดเปลี่ยนก็คือเส้นสีแดงและเส้นสีฟ้านะครับ ของเพื่อนอาจจะเป็นสีอื่นนะ เป็นจุดตัดกันอย่างชัดเจนแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนจากขาลงเป็นขาขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วน RSI ก็จะทำงานสัมพันธ์กับ Stochastic นะครับ ไปในทิศทางเดียวกัน RSI เนี่ยจะมีเส้น 70 และ 30 นะครับ เหมือนกัน ถ้าเขาแตะเส้น 70 เนี่ยก็ ให้เราเริ่มที่จะเปลี่ยนจากการถือออเดอร์ฝั่ง buy มาถือออเดอร์ฝั่ง sell แทนนะครับ ถ้าเกิดลงมาต่ำหรือแตะเส้น 30 ก็ให้เราถือออเดอร์ฝั่ง buy แทนนะครับ เป็นจุดเปลี่ยนของกราฟนะครับที่เราควรจะพิจารณานะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็น Bollinger Band จากในรูปนี้จะเป็น 3 เส้นนี้นะครับ 3 เส้นนี้อ่ะสีเหลืองบนกลางนะครับ แล้วก็ล่างนะครับ Bollinger Band ก็จะทำหน้าที่เป็นแนวรับแนวต้านนั่นเองนะครับ สมมุติว่าตรงนี้นะครับกราฟอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆออกออเดอร์ buy นะครับ แนวต้านก็คือตำแหน่งนี้คือ Bollinger หรือ band กลางนี่คือเป็นแนวต้านนะครับ ถ้าสามารถปิดแท่งเทียนเหนือราคา band กลางได้อย่างนี้นะครับ ก็กราฟก็จะมีโอกาสขึ้นต่อ พอมีโอกาสขึ้นต่อถ้าเพื่อนๆเห็นว่าเขาทะลุไปแล้ว เพื่อนๆก็ยังถือออเดอร์ buy ต่อไปนะครับ แล้วถือได้ถึงขนาดไหนก็ถือได้ถึงเนี่ยนะครับ band บนเลยนะครับ ก็คือเป็นแนวต้านบนนะครับ แต่ถ้าเขาไม่สามารถที่จะปิดแท่งเทียนเหนือ band บนได้เห็นไหมครับ เขาก็จะตกลงมาต่ำกว่า band บนนั่นเองนะครับ ก็ยังไม่สามารถที่จะทะลุแนวต้านไปได้นั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันถ้าหากว่าเพื่อนๆเข้า sell นะครับ sell ตรงนี้นะครับ สมมุติว่า sell นะครับ เมื่อเขาทะลุ band กลางลงมานะครับ แล้วเพื่อนๆเข้า sell นะครับ sell แล้วปรากฏว่าเขาไม่สามารถทะลุแนวรับได้นะครับ ไม่สามารถทะลุแนวรับได้ เขาก็จะดีดกลับนะครับ แต่ band กลางเนี่ยเป็นทั้งแนวรับแนวต้าน ถ้ากราฟอยู่เหนือ band ล่างแล้วขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าแนวต้าน แต่ถ้ากราฟอยู่ระหว่าง band ที่ 1 คือ band บนนะครับ แล้วด้านล่าง band กลางเนี่ยเขาจะเปลี่ยนสถานะเป็นแนวรับแทนนะครับ ไม่งงนะครับ ส่วน moving average นะครับ ในกราฟเนี่ย moving average มันจะมี 2 เส้น คือเส้นสีขาวนะครับ ของเพื่อนๆอาจจะสีไม่เหมือนกัน วิธีดูก็คือใช้ cursor แตะไปนะครับ ก็จะเขียนว่า moving average วงเล็บ 5 นี่คือ moving average 5 นะครับ 5 วันนะครับ เส้น 5 วัน แล้วก็เส้นสีฟ้าจะเป็น moving average 21 คือ 21 วันนะครับ ถ้ากราฟนะครับตกมาต่ำกว่าเส้น สมมุติว่ายกตัวอย่างตรงนี้นะครับ ถ้าแท่งเทียนเนี้ยตกลงมานะครับ จากด้านบนเนี่ยจะมีเส้นตรงนี้ก่อนใช่ไหมครับ band กลางนะครับ แต่เขาตกมาไม่ถึง band กลาง แต่ทำไมเขาขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเขาเจอเส้นสีขาวและสีฟ้าก็คือ moving average 5 และ 21 วันตัดกันนะครับเขาก็ยังจะขึ้นต่อนะครับ ขึ้นแค่ไหน พอขึ้นมาแล้วเขาลงมาเนี่ยเขาสามารถทะลุเส้น 5 วันได้ แต่เขาไม่สามารถทะลุผ่านเส้น 21 วันได้นะครับเขาก็ยังไม่ลงจริงๆนะครับรอจนกระทั่งเมื่อทะลุเส้น 21 วันนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะลงแล้วก็มาเจอ band กลาง Bollinger Band กลางก็คือแนวรับนะครับแนวรับอีกเส้นหนึ่งนะครับก็ไม่สามารถปิดราคาต่ำกว่า band กลางได้กลับขึ้นไปใหม่ แล้วก็ไปเจอแนวต้านบนนะครับก็คือ band ที่ 1 แล้วก็ทะลุขึ้นไปนะครับแล้วก็ตกลงมานะครับมาเจอกับ moving average นะครับอีกนะครับซึ่ง moving average เนี่ยจะให้เปรียบก็เหมือนกับเป็นลักษณะของแนวรับแนวต้านย่อยของ Bollinger Band อีกทีนั่นเองนะครับก็สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ ว่าหลุดจาก band แล้วเรามาดู moving average ต่อได้นะครับแต่สำหรับเพื่อนๆที่ดูในมือถืออยู่กราฟเราเล็กนะครับ moving average ผมจึงไม่แนะนำให้ใช้นะครับใช้แค่ Bollinger Band ก็พอสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ในมือถือนะครับจาก indicator เหล่านี้นะครับเพื่อนๆไปฝึกใช้แนะนำให้ฝึกใช้กับบัญชี demo ก่อนนะครับให้เราเข้าใจก่อนนะครับค่อยไปใช้กับบัญชีจริงนะครับเพราะว่า indicator แต่ละตัวเนี่ยมันมีการ repaint นะครับหรือว่าการเปลี่ยนแปลง ถ้าเราไปดูย้อนหลังเราอาจจะเห็นว่าโอ๊ยเขาแม่น แต่จริงๆแล้วนะพอ indicator บอกว่าขึ้นเนี่ยแป๊บเดียวเขาบอกว่าลงเนี่ยแต่เราออก order buy ไปแล้วนะครับสถานการณ์แบบนี้เขาเรียกว่า repaint นะครับการ repaint มันเกิดจากหลายๆปัจจัยนะครับแต่ถ้าเราเทรดในช่วงจังหวะกราฟที่เป็นเทรนด์ของตลาดปกตินะครับ indicator ก็เป็นตัวช่วยของเราได้ค่อนข้างจะแม่น แต่ถ้าไปเจอข่าวนอกตาราง หรือเป็นช่วงข่าวนะครับ indicator ก็อาจจะพลาดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูปัจจัยพื้นฐานอย่างอื่นเข้ามาประกอบด้วยนะครับ แต่ indicator เหล่านี้ก็สามารถทำให้เราเห็นนะครับสภาวะของกราฟ และก็เห็นทิศทางของกราฟได้นะครับ เพิ่มโอกาสให้เราเทรดชนะมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับเพื่อนๆ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะพอเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรได้หยิบใช้กันนะครับ แล้วก็ได้พัฒนาทักษะของตัวเองไปเรื่อยๆนะครับจนมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในตลาด Forex สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้สมัคร link การสมัครอยู่ใต้วิดีโอนี้ ส่วนเพื่อนๆที่สมัครแล้วส่งหมายเลขบัญชีเทรด โดยที่ไม่ต้องส่งรหัส password มาให้ผมนะครับ เพื่อยืนยันจะได้เชิญเข้าร่วมกลุ่ม LINE นะครับ และหากเพื่อนๆพบปัญหาหรืออุปสรรคอื่นใดทักผมได้เลยนะครับ ทาง ID Line นะครับ ยินดีสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะประสบความสำเร็จและมีกำไรกันทุกวันในตลาด Forex ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปวิดีโอต่อๆไปของผมด้วย จะขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยครับสำหรับวิดีโอนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ